สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ สุดระทึกบ้านทรุดตัวลงแม่น้ำเจ้าพระยา จนท.ระดมช่วยเหลือคนในบ้านออกมา หลังจากนี้จะตรวจสอบหาสาเหตุของบ้านที่ทรุดลงแม่น้ำเจ้าพระยาอีกครั้ง เมื่อเวลา 18 นาฬิกา 50 นาที วันที่ 1 มกราคม 2567 ศูนย์วิทยุพระราม 199 รับแจ้งจากสถานีดับเพลิงและกู้ภัยภูเขาทอง เหตุบ้านทรุดตัวภายในชุมชนท่าวังแขวงพระบรมมหาราชวัง เขตพระนคร กทม. เจ้าหน้าที่สถานีดับเพลิงและกู้ภัยภูเขาทองกำลังไปที่เกิดเหตุ ที่เกิดเหตุเป็นบ้านไม้ชั้นเดียว ปลูกบริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยา และบ้านได้ทรุดตัวลงแม่น้ำ เจ้าหน้าที่อาสาสมัครได้ทำการช่วยเหลือคนที่ติดอยู่ในบ้านออกมาได้อย่างปลอดภัย จากนั้นเจ้าหน้าที่สถานีดับเพลิงและกู้ภัยภูเขาทองตรวจสอบ พร้อมดำเนินการช่วยเหลือเก็บและขนของบางส่วนขึ้นจากน้ำ เบื้องต้นไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ ส่วนผู้ที่ติดค้างเจ้าหน้าที่อาสาสมัครในพื้นที่ทำการช่วยเหลือออกจากบ้าน โดยหลังจากนี้จะตรวจสอบหาสาเหตุของบ้านที่ทรุดลงแม่น้ำเจ้าพระยาอีกครั้ง ขอขอบคุณแหล่งข่าวข่าวสดค่ะ หากเพื่อนๆ ชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ